มันเป็นบล็อกให้เราเลยอ่ะนะ
มันเหมือนเมืองนอก
ใช่ นั่นแหละพี่อย่างนั้นเลย
เออเมืองนอกส่วนมากมันรั้วขาวๆไม้ ทาสีขาว
แล้วมันสวยพี่เนาะ
มันถ่ายออกมาแล้วมันสวย
สวยสวยพี่ไม่ต้องอะไรเลย
อืม
ตัน หน้ามันผอมไปเลยพี่ แต่ side view มันสวยไอ้
ขนมันหายอ่ะมันเลยนี่แต่ตัวมันไม่ นี่นะบอลตัวมันยัง
เดี๋ยวอีกสักเดือนกว่า2 เดือนก็มาบึ้ม
บึ้มเลยเหรอพี่
ตัวมันอ้วนกว่าเดิมนะบอลนะ
อืม
แต่ขนมันหายแค่นั้นแหละ
หมามันโดนยาไง โดนยาตัวนั้นเข้าไปเยี่ยง
คีโมอะพี่นะ โอ้ยามันแรงอะดินี่เนาะ
โอ้ แผลหน้าขานี่แคะหมดเนี่ย
อืม
นอนแคะเป็นแผลหมดครับ
กัด เนี่ยมันกัดคันมัน
ลิ้นชาหมดอ่ะ
อืม
เออแต่หมาพี่จูนไม่มีขาแดงเลยเนาะตอนนี้พี่
มีไหม
ไม่มีเลยพี่
ถึงบอกการันตีให้เลยนะครับว่าง่ามเท้าไม่แดง
อืม
ไอ้ง่ามเท้าที่แดงคือปัญหาคือจะเกิดจากอะไรพี่
โปรตีนบางทีมันอาหารมันไม่ถูก